สามารถที่สิเอาไปลงสวนได้แล้วเด้อจ้า พี่น้องก็สิมีใบแท้ ใบจริง แล้วก็ใบแท้ นี่ ส่ำนี้ก็สามารถสิเอาไปลงสวนได้แล้วจ้า ก็มีเวลาก็สิเอาไปลงสวนจ้า อันนี้ก็เลย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่ในอุโมงค์อยู่ในสวนอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ก็สิมาแยกคะน้า มาแยกคะน้าที่ไก่ได้เพาะหว่านเม็ดไว้แบบนี้เนาะ นี่เนาะจ้า พี่น้องสิเอาหว่าน พี่น้องสิเอาหว่านแบบนี้ แล้วก็ให้เขาใหญ่ แล้วก็ไปแยกก็ได้เนาะจ้า แต่ของไก่ ไก่มีเวลา แล้วไก่ก็มีพื้นที่ แล้วก็มีกระถางน้อยๆแบบนี้แหมจ้า มีแบบนี้ ไก่ก็เลยเอามาแยกๆเป็นกระถางแบบนี้ ให้มันเป็นกระถางแบบนี้ มันสิได้บำรุงต้นให้เขาได้แข็งแรงก่อน ก่อนเฮาสิเอาไปลงสวน แล้วเฮาสิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะจ้า เดี๋ยวสิพา มื้อนี้พามาเบิ่งคร่าวๆเนาะจ้า ไก่ก็สิ บัดพอเฮาบรรจุดิน ดินนี่ไก่ก็สิร่อนให้มันเป็นละเอียด ให้มันละเอียดแบบนี้เนาะจ้า ดินถุงของเฮานี่แหละจ้า แล้วไก่ก็สิผสมกับกากมะพร้าว แล้วก็ให้มันร่วนซุย แล้วก็ให้มันโป่งเนาะจ้าเนาะ ไก่ก็สิเอาน้ำมาฉีด เอาน้ำฉีดให้ชุ่มแบบนี้ มันจั่งค่อยสิเฮ็ดได้ง่ายแหมจ้า กาน้อยๆแบบนี้เนาะจ้า ที่เฮาได้เฮ็ดไว้แบบนี้แล้ว ให้เป็นขึ้นแบบนี้ คันพี่น้องอยากให้ต้นกล้าบ่ซ้ำบ่หยัง ใบสองใบนี่ เฮาก็เฮ็ดมือเบาๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่ามันเป็นต้นอ่อนเนาะจ้าเนาะ เป็นต้นอ่อน ต้นกล้าอ่อนแบบนี้แหมจ้า ผู้ใดสิเอาหยอดลงหลุมก็ได้ แต่ไก่เฮ็ดแบบนี้ไก่มีเวลาเนาะจ้า แล้วมันก็สะดวกสบายของเฮาพร้อม แล้วก็เฮ็ดให้เฮาได้มีงานเฮ็ดจั่งซี้แหมจ้า ไก่ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ นี่ พอเฮ็ดได้แบบนี้ไก่ก็สิเอา นี่ เฮาก็จัดทรงให้เขาได้ตามสบายของเฮาเลยเนาะจ้า เฮาก็เอาไม้แหลมๆ เฮาก็มีไม้แหลมๆ นี่ จัดทรงไว้แบบนี้ กดลงไปเลยจ้า คันดินร่วนซุย ดินบ่มี คือดินบ่มีก้อนหินก้อนกรวดอิหยังจั่งซี้ มันสิเอาลงได้ง่ายเนาะจ้า นี่เฮาก็เอาลงส่ำใด เฮาลงลึกส่ำใด เฮาก็กดลงไปเลยจ้า แล้วเขาตั้งตัวได้แบบนี้เนาะจ้า หรือคันฮากยาว คันฮากยาวแบบนี้เขาก็สามารถที่สิเด็ดฮากออกก็ได้เด้อจ้า ฮากมันยาวเกินไปเขาก็เด็ดออก นี่มันบ่ตายเด้อจ้า เพราะว่าเขามีฮากฝอยแล้วเนาะจ้า ฮากฝอยหลายแล้ว เขาก็บ่จำเป็นที่สิต้องเอาฮากยาวแบบนี้เนาะจ้า นี่เขาก็ตัดออกเลยจ้า เอาไม้เขานี่ล่ะตัดออก แล้วก็เอาลงดินเลยนะจ้า เป็นแบบนี้นะจ้า จัดทรงของเขานะจ๊ะ จัดทรงของเขา ดินที่ไก่เอาใส่ถาดนี่ก็บ่ต้องกดแน่นนะจ๊ะ เพราะว่าเขาสิได้เอาต้นกล้ามาใส่อยู่ เดี๋ยวไก่ก็สิเอาไปใส่ไว้อุโมงค์ที่ไก่เฮ็ดโต๊ะเนาะจ้ะ ที่แฟนไก่ลาวเฮ็ดโต๊ะ ก็ได้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้
จากนั้นเนาะจ้า ไก่ก็สิหดน้ำ ไก่ก็สิเอาฟอกกี้ของไก่หดน้ำเนาะจ้า หดน้ำเพื่อความชุ่มชื้นของเขาอีกจักหน่อยหนึ่ง แล้วจากนั้นคันน้ำบ่แห้งหรือดินบ่แห้งอีหลี ไก่ก็สิบ่หดจ้า
คะน้าที่ไก่ได้แยกไว้เนาะจ้ะ ที่ไก่ได้พาเฮ็ดหว่างหนึ่ง ที่ไก่ได้พาเฮ็ดตั้งข้างต้นแล้ว เขาก็ตั้งโตได้แบบนี้เนาะจ้ะ ไก่ได้เห็นถึงความเขาตั้งโตได้ ไก่ก็ดีใจเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือความสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางดีๆ สำหรับผู้ที่มีเวลาเฮ็ดแบบนี้ เลี้ยงต้นให้เขาได้สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง ได้ประมาณจักสี่ใบ สี่ใบ เฮาก็เอาไปลงสวนได้ เฮาเฮ็ดไว้แบบนี้ เฮาก็เอาน้ำหมัก ไก่ก็สิเอาน้ำหมักมูลสัตว์ของไก่มาใส่เนาะจ้า ไก่ก็สิเลี้ยงให้แดดออกประมาณส่ำนี้ ก็สามารถที่สิเอาไปลงสวนได้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิมีใบแท้ ใบจริง แล้วก็ใบแท้ นี่ ส่ำนี้ก็สามารถสิเอาไปลงสวนได้แล้วจ้า ไก่มีเวลาไก่ก็สิเอาไปลงสวนจ้า อันนี้ก็เริ่มที่สิเอาไปลงสวน อันนี้ก็สิเป็นคะน้า
คะน้าเห็ดหอมเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งนี่ก็สิเอาหยอดเม็ดก็ได้ หรือว่าสิเฮ็ดตามที่ไก่เฮ็ดคะน้าเลยก็ได้เนาะจ้ะ นี่ละจ้า นี่คือต้นกล้าของไก่ที่ไก่ได้เอาหว่านไว้ อันนี้ก็คือเป็นสลัดเนาะจ้ะ นี่เป็นสลัด เขาก็สิมีการยืดหาแสงเด้จ้ะ เพราะว่าแดดบ่ค่อยมีเนาะจ้ะเนาะ แต่บัดพอแดดมานั่นเขาก็สิซัดขึ้นมาเลยจ้ะ นี่ ต้นของเขาให้มันขยายแล้วก็แข็งแรงก่อน แล้วไก่ก็สิเอาไปลงสวน อันนี้ก็คือไก่เฮ็ดมาทุกๆปีเนาะจ้ะ คันผู้ใดบ่มีเวลาก็หว่านลงไปในสวนเลยก็ได้ แล้วก็ค่อยมาแยกอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางดีๆ ให้กับมือใหม่ที่เพิ่นบ่อยากเสียเวลา บางเทื่อเฮาหว่านลงไปแล้วนะ ห่าลางเทื่อก็มีสลักพวกหอยทงหอยทากจั่งซี้มากินแหมจ้ะ ไก่ก็เลยบ่เฮ็ดแบบนั้น ไก่ก็มีเวลา เอาเวลาของไก่อะมาแยกแบบนี้ แล้วมันก็ได้ให้เฮาได้มีสมาธิในการเฮ็ด แล้วก็บ่ต้องเสียเวลาแบบนี้แหมจ้าพี่น้อง นั่นล่ะ นั่นล่ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาแยกต้นคะน้าอยู่ในสวนอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง เป็นไอเดียดีๆ ให้กับคนที่เพิ่นมีเวลา ตอนนี้อยู่อังกฤษนะจ้าพี่น้อง เข้าสวนบ่ทันได้ ฝนก็ตกบ่หยุดบ่หย่อน ไก่ก็เลยต้องหาอิหยังเฮ็ด ต้องหางานเฮ็ดของไก่เนาะจ้า แล้วก็ไก่ก็มีเวลาพร้อม แล้วก็แยกต้นนั้นต้นนี้ไปเนาะจ้า เป็นวิธีที่ง่ายๆ เอามาฝากกัน เอามาฝากพี่น้องที่สำหรับมือใหม่ที่เพิ่นอยากได้กินต้นคะน้า หรือผู้ใดบ่อยากเพาะ บ่มีเวลาเพาะ ไก่ก็มีต้นคะน้าหน้าร้อน ก็ลองติดตามไก่เบิ่งเนาะจ้า ไก่ก็สิได้มีต้นคะน้า ไก่ก็ส่งทั่ว UK เลย คันผู้ใดอยากสิกินคะน้า ก็สามารถทักไก่เข้ามาติดตามเพจ Naturally Grow ผักไทย and Product in the UK ไก่ก็สิส่งทั่ว UK เลยจ้า คลิปนี้คันเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะจ้า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ ที่ไก่ก็เอาจากประสบการณ์ของไก่มาแบ่งปันพี่น้องจ้า ไก่เฮ็ดมานี่ก็เข้าปีที่ 8 แล้ว ก็ถือว่าประสบการณ์ก็พอสมควร อันใดที่มันได้ผลผลิต มันได้ผล ไก่ก็สิเอามาฝากพี่น้องจ้า จั่งใดคลิปนี้ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ